สวัสดี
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 ครับ
ค่ะ ดิฉันนางสาวพรพรรณ ไผ่จันทร์เลขที่สี่
ดิฉันนางสาวณัฐกร กิจภูวดล เลขที่สิบเก้าค่ะ
กับผม phanupongmoo bun เสริมสุขเจริญเลขที่ห้าครับ
กลุ่มที่ สามสิบสี่ คณะศิลปศาสตร์ แห่งมหาวิทยาลัยรังสิต วันนี้พวกเราจะมาพูดเรื่อง พระอาจารย์คึกฤทธิ์ โสตถิผโล พระอาจารย์คึกฤทธิ์ โสตถิผโล เป็นที่รู้จักกันดีทั่วไป เพราะพระอาจารย์คึกฤทธิ์ โสตถิผโล เป็นพระนักวิชาการ และยังมีหนังสือที่ท่านเป็นผู้เขียนและเรียบเรียงหลายเล่มด้วยกัน เช่น พุทธโฆษ พุทธโฆษสอง คำถามคำตอบ คุณสมบัติพระโสดาบัน เป็นต้น และพระอาจารย์คึกฤทธิ์ยังเป็นต้นแบบในการฝึกสมาธิทางพระพุทธศาสนาด้วย จุดประสงค์ของพวกเราก็คือ ต้องการให้ประชาชนนะคะ เพราะว่าสังคมไทยกำลังประสบปัญหากับทางด้านจิตใจที่ขาดศีลธรรมและคุณธรรม โดยประชาชนจำนวนไม่น้อยนะคะ ที่ยังเหินห่างจากคำสอนของพระพุทธศาสนา เช่นนี้ประเทศไทยจึงไม่มีความก้าวหน้าและพัฒนาทางด้านพระพุทธศาสนา เหตุผลดังกล่าวทำให้พวกเราจึงสนใจและศึกษา นักศึกษาคณะศิลปศาสตร์แห่งมหาวิทยาลัยรังสิตมีความคิดเห็นอย่างไรกับพระอาจารย์คึกฤทธิ์ โสตถิผโล เพื่อให้ได้ข้อมูลที่สำคัญไปใช้เป็นแนวทางในการแก้ปัญหาให้นักศึกษานะคะมีความสนใจพุทธศาสนามากขึ้น
จากผลการศึกษาที่ได้ทำแบบสอบถามออนไลน์นะคะ มีประเด็นสำคัญและน่าสนใจดังนี้ค่ะ หนึ่ง นักศึกษาส่วนใหญ่รู้จักพระอาจารย์คึกฤทธิ์ โสตถิผโล จากเพื่อนหรือญาติส่วนใหญ่นะคะ แสดงให้เห็นว่านักศึกษาชอบคุยกับคนใกล้ตัวมากที่สุด และบางอย่างก็อาจเอาอินเทอร์เน็ตมาเป็นสื่อเผยแพร่ในการรับสารง่ายขึ้นนะคะ สอง นักศึกษาเคยดูและชมบรรยายของพระอาจารย์คึกฤทธิ์ โสตถิผโล เป็นบางครั้งนะคะ ถือว่าเป็นส่วนน้อยแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีคนดูเลยค่ะ สาม นักศึกษาได้เรียนรู้หลักธรรมของพระอาจารย์คึกฤทธิ์ โสตถิผโล อย่างมากที่สุด เพราะพระอาจารย์คึกฤทธิ์ โสตถิผโล ได้นำหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนา มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ สี่ ก็นักศึกษาเคยไม่เคยและเคยอ่านหนังสือของพระอาจารย์คึกฤทธิ์ โสตถิผโล เป็น มีความเท่ากันนะคะ แสดงว่านักศึกษายังไม่ค่อย มีความสนใจทางหนังสือธรรมะ นะคะ แล้วก็ห้านะคะ นักศึกษาส่วนใหญ่ก็ได้รับ ได้รับประโยชน์จากการศึกษาธรรมะมากขึ้น ก็เพราะธรรมะเป็นสิ่งที่ดีงามทุกคนจึงได้รับผลประโยชน์จากธรรมะค่ะ
ข้อเสนอแนะเพื่อการศึกษาครั้งต่อไปนะครับ หนึ่ง ส่งเสริมให้นักศึกษามีความสนใจมากขึ้นด้วยการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย สอง ศึกษาอิทธิพล เองของสื่อที่ใช้เข้าถึงกลุ่มกิจกรรมของวัยรุ่น เพื่อนำไปใช้จัดกิจกรรมทางศาสนา สาม ศึกษาประโยชน์ของธรรมะที่นำมาใช้ในชีวิตประจำวันครับ รูปแบบการทำรายงานนี้ครั้งนี้คือ กลุ่มของข้าพเจ้าได้จัดทำรูปแบบสอบถามแบบออนไลน์ ซึ่งประหยัดกระดาษ ช่วยลดภาวะโลกร้อน รวดเร็ว เรียบง่าย สะดวก ทันสมัย และศึกษาจากอินเทอร์เน็ตเป็นส่วนใหญ่ การรวบรวมรายงานครั้งนี้ มีปัญหาเกิดขึ้นบ้าง เช่น เวลาไม่ตรงกัน เพราะมีกิจกรรมหรือธุระ และความคิดเห็นต่างกันบ้าง จึงจัดทำรายงานนี้ล่าช้า ประโยชน์ที่ได้รับจากการทำรายงานเรื่องพระอาจารย์คึกฤทธิ์ โสตถิผโล หนึ่ง ทำให้รู้จักวิธีการทำรายงานที่ถูกต้อง
สอง ทำให้นักศึกษารู้จักการทำงานเป็นทีม รู้จักแก้ไขปัญหา และรับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกันค่ะ
สาม นักศึกษาได้รู้จัก พระอาจารย์คึกฤทธิ์ โสตถิผโลมากขึ้นนะคะ
สี่ ผู้จัดทำรายงานนะคะ เกิดความภาคภูมิใจอย่างสูงสุดค่ะ ที่ได้มีโอกาสนำคำสอนของพระพุทธศาสนามาเผยแพร่ค่ะ สุดท้าย ดิฉันต้องขอขอบพระคุณค่ะ อาจารย์สายใจ ทองเนียมนะคะ ผู้ให้คำแนะนำค่ะ และเป็นที่ปรึกษาในการจัดทำรายงานครั้งนี้ค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ คณะศิลปศาสตร์ทุกคนค่ะ ที่สละเวลาในการตอบแบบสอบถามค่ะ และขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ต่างๆ ค่ะ ที่เกี่ยวข้องนะคะ ช่วยในการสืบค้นและข้อหาข้อมูลค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ